เห็นบอกสองรอบแล้วพี่
พี่เปียก
แต่บอก
ว่ามัน
เบลบอกสองรอบไม่ใช่
แต่เสียงมันก็ล้อหลอกด้วยนะครับ
ไม่ใช่แค่รอบเดียวมันสองรอบครับสองสามรอบอะ
เสียงพี่ครับเสียงล้อหลอกนี่คือยังไงครับเขาทำเสียงไงบอกหน่อยได้ไหมครับ
แจ็คท
ว่าเฮ้ยขอเพลงหน่อยนะขอเพลงหน่อย
ไม่น่าถาม
หนึ่งแล้วก็บอก
ถามแล้วมันจะซวยนะ
ขอเพลงหน่อยนะอะไรเงี้ย แต่ผมก็ยืนหันหลังอยู่นะมันก็น่าจะเห็น
พี่พอทำคนได้ไหม
ไม่รู้อ่ะเขาใส่สูทมาแต่ตอนนั้นหน้ามันแก่
ใส่สูทมา
นี่ไงพี่ที่เล่น airdrop ตรงไว้นั่นอ่ะ
อันนี้มีอะไรให้ผมได้บ้างเนี่ย
อะไรนะครับ
มีอะไรให้ผมได้บ้างเนี่ยผมจะได้ถ้าให้ผมก็ได้รอแค่เปลี่ยนสูตรอย่างเดียว อันนี้ถ้าไม่มีอะไรให้เลยก็น่าจะต้อง ว้าวุ่นกันอะ
ขอคุยกับคนแก๊งป่ะนะครับ
ำคุยบ่อยเหรอวะ ไอ้เหี้ย
พี่เปียกครับอันนี้ผมขอพูดได้ไหมครับถ้าแบบว่าถ้าเป็นเกาะหรือ AD นี่ลดได้ไหมพี่ ถ้าแบบแก๊งไม่มีจริงๆเดี๋ยวผมจะหาให้ไม่อยากให้แก๊งเดือดร้อนนะพี่
อะไรนะครับอะไรขออีกทีนึงเมื่อกี้ผมไม่ได้ฟัง
อ๋อถ้าแบบว่าถ้าเป็นแบบพวกเกาะกับ AD นี่ลดได้ไหมพี่เดี๋ยวผมจะแบบหาให้ไม่อยากให้แบบแก๊งอะไรเดือดร้อนขนาดนั้นนะพี่ ถ้าแบบพอคนในแก๊ง
แก๊งอื่นที่เพิ่งมาใหม่ยังจ่ายให้ผมได้เลยครับทำไมแก๊งเราไม่ได้ตีใคร
ให้เวลาเขาไหม
ให้หรอกมันนิดเดียวเองโอ้โห
แต่ร้อยเดียว
ให้
เรียกชื่อพี่เดพี่เปียกเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
แค่โถแค่เวลาเปลี่ยนสูตรยังนานเลย เปลี่ยนสียังนานเลย
โอเคครับพี่โอเคครับ
เนี่ยเป็นสีเนี่ย
พูดอะไรเยอะไม่ได้ดิโกดอยู่
ก็อยู่แล้วทำไมหรอเปียก
อ้าวทำไมล่ะครับ
กลัวหลุยมันกลัวหลุยมัน
เฮ้ยหลุยมันไม่ยุ่งหรอกมั้ง
ไม่ยุ่งหรอกแต่แค่แบบขอเรียกชื่อพี่เองพี่ นิดหน่อยไปผ่าน
ไม่ผ่านน้องไม่ผ่านสีเทาพี่เคลียร์หมด ถ้านอกกรอบนั้นพี่ไม่เอาพี่ยอม
ถ้าใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบาย แต่ใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิเฮ้ยอะไรของผมอ่ะ ยังไงนะครับงานนี้
สเตเดียมเฉินสเตเดียม
อุ้ยประเด็นพลมา
หลุยที่คุยกับพี่ไว้ว่าจะเฉิดอะไหนอะ
ได้หมด
ที่คุยกับพี่ว่าจะเฉิดอะไหน
เฉิดคนในวัดเจ็ดคน
มันไม่เกี่ยวหรอกมันถ้าไล่
เปียครับพี่เปียครับ
มันเลือกวันตีได้
ครับผม
เปียครับที่ผมขอแบบลดเหลืออย่างละ80ได้ไหมพี่คือผมก็ไม่อยากให้แบบเดือดร้อนอะไรคือถ้า80ผมจ่ายให้เลยพี่ ได้ไหมครับพี่ อันนี้ผมก็พูดแทนแก๊งเลยครับไม่อยากให้อะไรเดือดร้อนไปกันหมดอะพี่ถ้าเรื่องทุกอย่างพวกผมยอมรับผิดเลยครับ จะทักผิดทั้งสองรอบก็ยอมรับผิดครับแล้วก็เปลี่ยนให้ช้ายอมรับผิดหมดเลยครับพี่ ลดให้หน่อยได้ไหมพี่ถ้าอย่างละ80เดี๋ยวผมเอามาจ่ายเลยครับได้ไหมครับพี่ วันนี้เลยครับถ้าอย่างละ80ได้ไหมครับพี่ชาย ผมยอมรับผิดหมดเลยครับพี่
เปียกก็รับไปเถอะนะเปียกเอ้ยสงสารน้องมัน
เออพี่เปียกแค่เรียกชื่อผิดเอง
ไม่อยู่แก๊งเดียวกับเขาหรอกไปคิดแทนเขากันเนี่ย
เอ้า คืออะไรครับเขือ
ขอโทษพี่
ไอ้เขือหักหน้าอย่างนะ
แค่เรียกชื่อผิดเองพี่เปียกเอ้ยพี่เปียกถ้าสมมติ
เอ้ย
พี่ตั้มไม่เรียก
หลุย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 พี่หลุยพี่ไม่เคยถามกับหลุยนะ อันนี้แก๊งนี้อันนี้แก๊งจาวิทอันนี้เขาเล่น drop กันไหมครับหรือว่าไม่ได้เล่นเนี่ย ไม่ได้ของ drop เลยเหรอ
เล่น
เล่นครับได้ airdrop ลูกเล็กครับลูกใหญ่ยังไม่แน่ใจครับแต่ได้ลูกเล็กได้อยู่ครับ
เอาลูกเล็กได้ก็แสดงว่ามีของเด
ลูกเล็กเพิ่งได้แค่ลูกเดียวครับลูกใหญ่
ลูกเล็กวันนี้พวกใช่ครับพอดีพวกผมเพิ่งรวมกันได้วันนี้ครับรวมกันได้แล้วก็ คัดมาแล้วก็ไปเล่น airdrop ได้มาวันนี้ลูกเล็กอยู่ครับก็ไปเล่นกับพวกพี่นอเชงอยู่ครับเล่นอยู่รอบหนึ่งพวกพี่เขาน่าจะเห็นอยู่ก็เพิ่งรวมกันได้ครับพี่แล้วไปเล่นกัน เพราะก่อนหน้านั้นถ้าพูดตรงๆเลยก็แบบไม่ค่อยแบบ
ใจเย็นค่อยๆพูด
ไม่มีอะไรหรอกใจเย็นเจน
คือเรื่อง airdrop นี่พวกผมยังไม่เคยได้กันเลยครับพี่ได้แค่ลูกเล็กลูกเดียวครับ ลูกใหญ่ไม่เคยได้สักลูกเลย
มาเดี๋ยวกู
อันนี้แก๊งถูกไหม
ครับผมใช่ครับ
ไม่เป็นไร
ถามน้องในแก๊งสักครู่ครับ
ครับว่าไง ใช่ครับ
ฮัลโหลครับแล้วของจากสวัสดิการนี่ได้ไหมเนี่ย หรือว่าใช้หมดแล้ว
อะไรนะครับพี่เปียก
แล้วก็แบ่งกันไปใช้แล้วครับ
มันจะแบ่งกันไปใช้ได้ไงอ่ะมันเป็นของแก๊งไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับมันตอนนี้กำลังมันเพิ่งขึ้นด้วยครับก็เลยแบ่งกันไปใช้ดอก ไม่ได้เก็บรวบรวมไว้
ใครถือของแก๊งครับใครถือของแก๊งอะ
น้องครับ
คนไหนครับแคปตู้ให้ผมดูหน่อยได้ไหม
อืม
เปียกมันโหดจังวะ
อยู่ปะ
ไม่ค่อยหิวเลย
แคปตู้ให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับว่าของหมดจริง
เห็นน้ำอยู่ปะ
เป็นกูแคปตู้คนที่แบบไม่ได้ถือของอะ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ไอ้เปียงมันเรียกอะไรบ้างกันด้วย
ไม่รู้เลย
เกาะเอดีเพื่อน
ได้ยินด้วยเหรอวะ
รวยแล้วมั้งเราเสีย
ลิดวิ่งเท่าไหร่นะลิด
50พี่ ใช่
อืม ไม่ก็
เรื่องเล็กก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่
พี่เปียครับ
จบ
ครับผม
พี่เปียครับ สรุปคือตอนนี้จ่ายอย่างละ80ได้ไหมครับ ก็คือเดี๋ยวเอามาจ่ายให้ได้ไหมครับพี่ชาย
ไม่ถามว่าใครถือของแก๊งตอนเนี้ย
มันลดไม่ได้ก็ลด
อ่า
ก็ให้เขาไปเต็มร้อยไปเลย
ฮัลโหลใครถือของแก๊งนะพี่
กล่องมีอยู่1,000 กว่าตัวครับดีมี100
เออเนี่ยก็ทำไมจ่ายไม่ได้อะ บอกไปแล้วว่าถ้าจ่ายก็คือจบเลย ไม่มีตังค์ก็เอาเนี่ยของเนี่ย
ไปคุยสภาเลยไปคุยสภา
เออไม่เป็นไรเอาไปเลย
ไปคุยสภา
จ่ายให้ก็ได้ครับ
ต้องเสียของไปคุยสภา
เอานั่นแหละครับเต็มจำนวนเลยอย่างละ
เดี๋ยวเราจ่ายให้ครับจ่ายให้ครับ
แต่เบลล่างใช่ไหมครับ
เจอเบลล่างก็ได้ครับเจอเบลล่าง
ไปเบลล่างกันเลยครับ
ได้ครับขอบคุณครับผม
แซบแซบแซบ
รวยแล้วมั้งตะเปีย
ก็เอดีอย่างละ80เหรอ80ตัวเหรอ
เปล่าเอดี200แล้วก็เกาะ500ตัวครับ
โหเพื่อนเอาเยอะจังอะ
รวยแล้วมั้ง
เอาเชี่ยกูไม่กล้าตีใครไงไหม ไปตั้มเอาของกัน
ตะเปียดูเหมือนพอแล้วเว้ย
หลุยอะไรหลุยจะมาซอซี่กับพี่ได้ไหมหลุยกับเขือ
บอสไปหนึ่งนะ
เลยนะเพื่อน
บอสไปไหนครับ
พูดอะไรไม่ถูกใจเดี๋ยวก็มาสะกิดอีกไม่เอาไม่พูดละ
กับน้อง
เรียกน้องเหรอ
ใช่น้องพี่
พี่ตั้ม
จะไปทำอะไรต่อ
น้องเนาะครับ
พี่ตั้มอยู่
สวัสดีค่ะพี่ตั้ม
ครับสวัสดีครับว่าไงว่าไงวัยรุ่น
พี่ตั้มพอว่างตอนไหนบ้างพี่ผมขอเผื่อแบบมีเวลาว่างเผื่อแบบคุยได้ทีนึง
ไป
หลังแอร์ก็ได้ครับ
พี่ว่าง
คุย
หลังแอร์ได้ไหมพี่ ได้พี่
โทรหาเดมดิโทรหาเดมดิ ไม่หรอ
บอสอะ
บอสไปกับน้องมิเกล
โหลครับเธอเขาโหดไหมครับ
โหดมาก
จริงปะ
จริง
เธอทำอะไรอยู่น่ะ
โหอันนี้ทำแม็กซ์เปียกแล้วเบลเลเวลล่างไปหันหลังไปก็จบแล้วมึงจะขับไปไหน
ไอ้ก็ขับอะไรขับทางนี้อัน เขาโหดจริงไหมครับ
อะไรนะคะ
ตอนนี้เกาะอันนี้รุ่นแค่นี้เกาะรวมๆตอนนี้มีประมาณเราตรงๆบ้าประมาณมีประมาณ 4,000 ตัว 5,000 ตัวละตอนนั้น หรือว่าของเขาเยอะไหม AD ประมาณ 2-3 พันอะ 2,500 2,600
ใช้ยังไงให้หมดอ่ะ
โหโคตรเยอะพี่เปียก แก้วผมแม่งมีหลักร้อยอะ
ไม่รู้ใช้ไงหมดอะ
แม่งแอคสาว พี่เปียกแอคสาว
กล่องตีมีประมาณ 4,000 5,000 กล่องอะเธอสั่งไปปะ ใช่ เอาให้เราเล่นเราเล่นเราเล่น เราเข้าไปดึงนะเอาของกับไอ้พวกกระจอกนั่นกัน
เฮ้ยเฮ้ยเกิน
And how careless we could be.